ไปร้องทางศาลเองหรือว่าไปร้องทางองค์กรอิสระเองในเรื่องของกติกาการเลือกสวนะคะตรงตรงนี้ถ้าเรามองในอนาคตมันจะทำให้การเลือกสวครั้งนี้สะดุดด้วยไหมคะ
ก็ ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับหน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองไทยคือรณรงค์ให้คนตระหนักตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกสวให้คนตระหนักว่าสวชุดหกเจ็ดจะมีส่วนในการพัฒนาการเมืองไทยมีส่วนในการฟื้นฟูประชาธิปไตยเป็นอย่างมากยกตัวอย่างจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้ผ่านหรือไม่ผ่าน ก็อยู่ที่สมาชิกวุฒิสภาชุดถัดไปที่เรากำลังจะเลือกกันนี่แหละครับเราจะมีสวที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบออกจากระบอบประยุทธ์เป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่ามีสวเจ็ดสิบคนเห็นด้วยหรือเปล่า นะครับ เราจะมีการแต่งตั้งกรรมการที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆอย่างเป็นธรรม ทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงไม่รับใบสั่งทางการเมืองไม่มีสองมาตรฐานอีกต่อไปในอนาคตหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับสว ดังนั้นผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยตระหนักและเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ
ระเบียบที่ทางกกตออกมาเบื้องต้นตรงนี้ครับพี่เอกเห็นว่ามันมีประเด็นไหนที่มันยังเป็นน่าจะเป็นปัญหาหรือว่ามัน เป็นอุปสรรคที่จะทำให้เกิดในการคัดเลือกสวของผู้สมัครตรงนี้
ก็ผมคิดว่าระเบียบที่ออกมาเมื่อเท่าไหร่ปลายสัปดาห์ที่แล้วหรือเปล่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้ไม่เขียนระบุชื่อตรงๆ แต่พี่น้องประชาชนก็พออนุมานได้ว่าหมายถึง ไอ ลอ หมายถึงเว็บไซต์ เซเนต หกเจ็ด นะครับซึ่งเป็นการแปลกมากเว็บไซต์นี้ง่ายๆก็คือให้ผู้ประสงค์ลงสมัครสวได้มีพื้นที่ในการประกาศ เจตนารมณ์ของตัวเองแล้วก็ประกาศจุดยืนทางการเมืองของตัวเองในแง่หนึ่งมันเป็นการส่งเสริมกระบวนการการเลือกสวให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้มากขึ้นด้วยซ้ำไป ยังนึกไม่ออกว่าทำไมถึงกกต.ถึงต้องการปิดเว็บไซต์นี้ต้องการที่จะห้ามคนที่ มารณรงค์ให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลต่างๆเหล่านี้เข้าไม่ถึงข้อมูลนะครับคิดได้อย่างเดียวว่าผู้มีอำนาจต้องการให้การเลือกสวครั้งนี้เป็นไปแบบเงียบๆเป็นไปแบบแคบๆทำกันเองไม่กี่คนเหมือนการเลือกสวในรอบที่แล้วซึ่งเราเห็นว่าถ้าลักษณะการเลือกสวเป็นแบบเป็นไปแบบนี้นะครับเเราจะได้แต่สวที่เป็นกลุ่มพวกพ้องที่มีการจัดตั้งมาเราจะไม่ได้สวที่มีคุณภาพตามวิชาชีพอย่างที่เราต้องการจริงๆ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ